กัปตันกิ๊ฟครับเตรียมนำทีมสุพรีมลุยศึก KOVO CUP ของเกาหลีใต้และเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรวันนี้เราไปรับชมรับฟังกันครับ
ไฮยาเทีย ตัวยาโซเดียมไฮยาลูโรเนตบรรเทาอาการตาแห้ง เนื่องจากเลสิกและหลังผ่าตัดดวงตา ไฮยาเทีย ตัวยาโซเดียมไฮยาลูโรเนตบรรเทาอาการตาแห้ง เนื่องจากเลสิกและหลังผ่าตัดดวงตา
สื่อเกาหลีใต้ครับประโคมข่าวครับว่าสุพรีมชลบุรีนะครับจะไปร่วมในถ้วย KOVO CUP นะครับซึ่งในเนื้อข่าวครับ Oaker ก็ได้สรุปให้เพื่อนๆรับชมรับฟังกันนะครับโดยเนื้อข่าวครับเขาจะพูดประมาณว่าทีมสุพรีมชลบุรีจากประเทศไทยครับที่นำโดยกัปตันกิ๊ฟนะครับวิลาวัณย์อภิญญาพรเนี่ยได้จะมาเข้าร่วมนะครับรายการ KOVO CUP นะครับซึ่งทีมสุพรีมเนี่ยแหละครับก็มีประวัติที่ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับโดยฤดูกาลที่แล้วครับจบอันดับที่สี่ของตารางคะแนนแล้วก็ได้แชมป์สโมสรเอเชียมาถึงสองครั้งนะครับแล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากเลยนะครับที่จะได้เข้าไปเล่นในศึก KOVO CUP นะครับซึ่งจะแข่งขันกันนะครับภายในวันที่สิบเก้ากรกฎาคมถึงวันที่ห้าสิงหาคมนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกเลยครับถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีของวงการวอลเลย์บอลไทยครับและเราก็จะมีทีมเชียร์ในรายการที่เขาเรียกว่าไปแข่งต่างประเทศเพิ่มอีกหนึ่งทีมนะครับนั่นก็คือสุพรีมชลบุรีของเรานั่นเองซึ่งเป้าหมายในการนี้ครับโอ๊คมองว่าด้วยศักยภาพของเรานะครับโอ๊คมองว่าเราลุ้นในรอบลึกๆได้เลยลุ้นหนึ่งรอบลึกๆได้เลยนะครับเราโอ๊คเชื่อว่าสุพรีมปีนี้มาจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าผลงานในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยพูดตรงๆโอ๊คมองว่าที่สี่เนี่ยก็อาจจะดูแบบ drop ๆไปสักนิดนึงแต่โอ๊คเชื่อว่าฤดูกาลนี้จัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนครับสำหรับสุพรีมนะครับและจะเป็นอย่างไรผลงานของสุพรีมจะเป็นอย่างไรเรารอรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ยี่สิบเก้าถึงห้า สิงหาคมครับจัดไปครับจัดหนักจัดเต็มกันเลยครับและนี่ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับและเพื่อนเลยครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะนี่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแต่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่สำคัญพอสมควรครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ